สามารถใช้วิธีหนึ่งได้ก็คือการไปอัปเดตวันที่ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ ก็เป็นเวลานานละที่ผมไม่ได้อัพคลิปลง YouTube นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของบทวิเคราะห์มานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเจอกับเว็บไซต์ของ Koray นะครับ ซึ่ง Koray เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้ให้กำเนิด Semantic SEO นะ แล้วก็วิธีการทำแบบ Blue Hat ปกติเราได้ยินแต่ White Hat กับ Black Hat ใช่ไหมฮะ แต่ของ Koray เนี่ยเรียกตัวเองใหม่เลยว่าเป็น Blue Hat นะครับ วันนี้เราจะมาดู Case Study ของ Koray กัน ผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์กัน อันนี้น่าสนใจมากคือเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าในลักษณะของการทำแบบ Koray เนี่ยถือว่าเป็นการทำ on page ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็เอาจริงๆวิธีการของเขาเนี่ยเขาใช้ในเรื่องของการทำ Semantic เนี่ยกับทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็น on page backlink Semantic SEO Semantic Local ต่างๆเนี่ยเขามีวิธีการทำต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีฝั่ง AI ด้วย แต่ในวันนี้เราเอาเคสจริงของ Koray มาวิเคราะห์กันในการทำนะครับว่าเขาทำยังไง โอเคครับ วันนี้เรามาในส่วนของเคส 5 Fundamental Suggestion for Finance SEO and Your Daily SEO Effort นะครับ ก็จริงๆแล้วเอามาจากบทความจาก Medium ของ Koray นะครับในเรื่องของ Financial SEO Case Study Highlight for SaaS SEO นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเคสจริงในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็น SaaS ของ Koray นะครับที่เป็นการ showcase นะครับ เว็บไซต์ที่ Koray นำมาพูดถึงในวันนี้ก็คือตัว strike.money นะครับ ซึ่ง strike.money เนี่ยเป็นโปรแกรม SaaS นะครับ ก็ SaaS เนี่ยย่อมาจาก Software as a Service นะครับ ก็คือจริงๆ มันก็เป็นโปรแกรมที่เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ คล้ายๆ Canva หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ Koray ก็ได้ทำ SEO กับตัวเว็บไซต์ SaaS ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูของตัวเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ โดยเราใช้ในส่วนของโปรแกรม Ahrefs นะครับในการที่มาดูหลังบ้าน อย่างตัว strike.money เนี่ยเรามาดู traffic ก่อน traffic ปัจจุบันจากตัวโปรแกรมนะครับก็อยู่ที่ 150,000นะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะครับ ไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำ Koray สามารถที่จะสร้าง traffic อย่างเงี้ยมาได้ยังไงนะครับ แล้วอย่าลืมว่าตัว strike.money เนี่ยมันเป็นธุรกิจด้าน financial ซึ่ง financial เนี่ยในมุมของ global เนี่ยไม่ได้ทำง่ายเลย แม้แต่ในไทยก็ไม่ได้ทำง่าย global ก็ยิ่งทำไม่ได้ง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ว่า Koray สามารถใช้วิธีนี้แล้วก็บอกเลยว่าตัวเว็บไซต์นี้เนี่ย 80% on page ล้วนๆนะครับ จริงๆ เรื่องของ on page เนี่ยเป็นอะไรที่คุยกันมาหลายรอบนะครับ แล้วก็ Koray ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำ on page ได้ค่อนข้างที่จะเป็นวิธีการที่รัดกุมมากที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูของเมืองนอกมานะ traffic จากตุลาคมปีแล้วยังอยู่ที่ 4,000 อยู่เลย ช่วงที่ August เดือนสิงหาคมยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่เลยนะครับ จนมาปัจจุบันไม่ถึง 1 ปีเนี่ยก็อยู่ที่หลักแสนละอ่ะมาดู traffic ก่อน อย่าง traffic หลักๆเนี่ยก็จะมาจากอินเดียนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็น US นะครับ ซึ่งข้อดีของการทำ global เนี่ยคือถ้าสมมติเราเป็นเครื่องมือ SaaS หรืออะไรก็ตามที่แบบคนทั่วโลกสามารถใช้งานได้เนี่ย การทำ SEO ทีหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ traffic ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ได้จากหลายประเทศด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีมากนะในการทำลักษณะนี้นะครับ เราลองมาดูในส่วนของ Organic Keyword กันนะครับ ในส่วน Organic Keyword ก็จะพูดถึงเรื่องตัวหุ้นนะครับ ในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่ง Keyword เรามาดูฝั่ง Backlink บ้างนะครับ ฝั่งของ Backlink ของ Koray เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมาแบบธรรมชาติมากนะครับอย่างในส่วนของ Backlink นะครับก็ได้มีการส่งเข้ามามากมายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน part ของ Backlink เนี่ย Koray มองว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของ part หลังๆ เหมือนกัน เหมือนวิธีที่ผมใช้คือให้มันติดอันดับก่อนแล้วตรงนี้ค่อยๆเสริมมานะครับเดี๋ยวลองมาดูสักอัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องบอกว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น backlink ธรรมชาตินะครับก็คือเป็น backlink ที่ส่งมาให้เองนะครับอย่างเนี้ย style.money นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูบทวิเคราะห์กันนะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่า Koray เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งทำขึ้นมานะครับเพราะงั้นเขาพูดถึงในลักษณะของ Blue Hat นะครับผมพามาดูในฉบับของ Medium ก่อน Koray ก็จะพูดถึงชัดเจนเลยในมุมของ Blue Hat SEO ซึ่ง Blue Hat SEO เนี่ย Koray จะชอบเรียกนะครับเป็นวิธีการที่เขาสร้างขึ้นมาในการทำในส่วนของการวาง Semantic หรือ Topical Map นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มในส่วนของ 5 เป็น 5 ปัจจัยพื้นฐานในการทำ Blue Hat หรือเป็นในส่วนของความสำเร็จตัว Financial ตัว SaaS ตัวนี้นะครับเรามาดูอย่างแรกก่อน อย่างแรกเลยสิ่งที่ Koray พูดถึงเนี่ยก็คือการโฟกัส on impression and query count rather มากกว่าคลิกนะครับพูดง่ายๆว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ Koray โฟกัสในเรื่องของ impression มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของคลิก ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเคยได้ยินมานะก็จะให้โฟกัสในเรื่องของคลิก ซึ่งน่าสนใจที่ว่า Koray พูดถึงว่าเฮ้ยเราต้องสนใจเรื่องของ impression impression คืออะไร impression ก็คือการที่keyword นั้นๆเนี่ยถูกค้นหาขึ้นมานะครับเช่นเราค้นหาคำว่า financial นะครับมันอาจจะมีการบอกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยถูกแสดงบน Google กี่ครั้งนะครับก็ซึ่งในการแสดงบน Google กี่ครั้งเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่อันดับท้ายๆก็ได้นะครับแต่มันก็ถูกไปอยู่บน Google เหมือนกันเช่นอาจจะอยู่อันดับที่ 20 25 อันดับที่ 8 9 นะครับแต่ตรงเนี้ยมันแค่ขึ้นมาเฉยๆแต่ไม่มีใครคลิกขึ้นมานะครับผมยกตัวอย่างสมมุติผมพิมพ์คำว่า financial ผมพิมพ์คำว่า financial สมมุติว่าผมเป็นเจ้าของเว็บไซต์ CNBC ละกันตรงนี้อันนี้ก็คือว่ามันก็จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งอย่างเงี้ยเราเรียกว่า 1 impression นะครับมันจะไม่ได้เกิดคลิกถ้าเราไม่เข้าไปคลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ของผมเนี่ยเวลามีการค้นหา keyword อะไรก็ตาม แล้วถ้าเว็บไซต์ของผมเนี่ยติดอันดับด้วยมันก็จะเกิดเป็น impression นะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆ impression ก็จะมากกว่าคลิกเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค เรามาดูเนื้อหากันต่อแต่แบรนด์ใหม่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของ impression มากกว่าคลิก อันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือเขาจะให้ความสำคัญกับการ audit audit ก็คือการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับในฝั่งของ SERP ซึ่ง SERP ในที่นี้นี่คำนี้ SERP เนี่ยมันคือการที่เราติดอันดับคำว่า SERP feature เนี่ยมันคือการติดอันดับในรูปแบบไหนนะครับมันมีหลายแบบเราสามารถติดในรูปแบบของ PAA Feature Snippet Forum Letter Discussion Top Story Image Pack แล้วก็อีกหลาย ๆ แบบนะครับซึ่งในที่นี้ Koray ก็พูดถึงว่าเขาก็จะให้ความสำคัญว่าเอ้ยไอเนื้อหาเนี่ยทำไมมันถึงติดใน SERP Feature ลักษณะนี้นะครับซึ่งมันก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้เอา part ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ผมรู้สึกว่าว้าวนะก็คือ audit the impression increase จากศูนย์ให้มันเติบโตในทุกๆ week อันนี้คือน่าสนใจนะปกติเนี่ยเราจะชอบโฟกัสในเรื่องของคลิกหรืออันดับนะครับแต่ว่า โคเล่บอกเลยว่าให้ดูในส่วนของ impression เป็นหลักนะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่จะดูเนี่ยมันก็คือการ index นะครับ สิ่งต่อมาก็คือให้ดู search engine index แล้วก็ดูในส่วนของ query ก็คือ keyword ใหม่ๆ ที่มันติดอันดับขึ้นมานะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็โคเล่ก็มีในส่วนของภาพให้ดูครับอาจจะเบลอหน่อย ก็เป็นในส่วนของการติดอันดับในช่วงต้นๆนะครับ ต่อมาสิ่งต่อมาที่น่าสนใจคือ query here query are not random ตัว keyword ที่ติดเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะ random มันจะต้องเกิดจากความตั้งใจในการวาง topical map ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้า impression เนี่ยมันหยุดเติบโตเนี่ยมันแปลว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูก index หรือถูกเพิ่มในส่วนของ keyword ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดลักษณะแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยเราต้องมาเช็คแล้วว่าเออทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ A query network has layer query according to their topicality and similarity นะครับ เป็นการตรวจเช็ค query ในแต่ละ node นะครับ ก็จริงๆมันมาจากแบบเดิมแบบที่เราเคยพูดถึงเรื่อง topical map ในคลิปที่แล้ว การตรวจสอบตัว topical map ของเราเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะดูว่าเราสามารถที่จะเพิ่ม keyword อะไรขึ้นมาได้อีกโอเค กลับมาที่เรื่องเดิม performing content configuration by using impression ก็คือเป็นการพัฒนาโดยการเพิ่ม impression ขึ้นมานะครับ หรือวิธีการในการที่เขาแนะนำในการเชื่อมโยงกับ Google Search Console นะครับ คือการเชื่อมโยงแบบใช้ API ซึ่งในที่นี้เรายังไม่เคยพูดถึงนะ เดี๋ยวผมไว้จะทำสักหนึ่งคลิปนะครับในการเชื่อม Google Search Console กับ API ของเว็บไซต์ของเราอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งก็คือการเชื่อมลิงก์ internal link นะครับโคเล่แนะนำว่าถ้าเนื้อหาคอนเทนต์ไหนที่มันยังไม่ได้คุณภาพเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อมโยงเลย เอาให้แต่ละหน้าเนี่ยมันได้คุณภาพของมันก่อน แล้วเราค่อยไปเชื่อมโยง ก็พูดง่ายๆว่าวิธีนี้เนี่ยเออน่าสนใจ อย่างถ้าเป็นบางสำนักเนี่ยจะพูดถึงว่าถ้าบทความหน้าไหนที่ของเรายังไม่ได้คุณภาพหรือยังไม่ติดอันดับเนี่ยให้เชื่อมจากหน้าที่มี traffic ลงมาที่หน้าตรงนี้ แต่ว่าในโคเล่บอกถึงว่าเฮ้ยไม่ได้แต่ละหน้าของเราต้องมีคุณภาพแล้วค่อยเชื่อมโยงกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มันทำให้เราสามารถที่จะเช็คเลยได้ว่าหน้าไหนที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยเราก็ต้องเอามาแก้นะ เราจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ เราจะไม่ให้เป็นตัวถ่วงของเพื่อนของอันอื่นนะครับ โอ้โห อันนี้แค่ข้อเดียวนะปาเข้าไปแบบเออหลายข้อเหมือนกันนะครับ มาใน step ที่ 2 นะครับ understanding Google Discover ในที่เนี้ยวิธีการของโคเล่เนี่ยต้องบอกว่าโคเล่ใช้วิธีการใช้ใน Google Discover นะครับ Google Discover คืออะไร มันก็คือเดี๋ยวเปิดให้ดู Google Discovery เนี่ยมันคือฝั่งข่าวของ Google นะครับ ซึ่งมันก็คือการนำเนื้อหาจากเว็บไซต์ต่างๆ บน Google เนี่ยไปติดเป็นเหมือนเนื้อหาข่าวนะของ Google ครับ ซึ่งโคเล่ก็ใช้ในส่วนนี้เนี่ยในการที่จะเพิ่ม traffic เหมือนกัน เพราะงั้นเขาก็ให้ความสำคัญกับการติด Google Discovery ตัวนี้ อย่างแรกเลยก็คือ understand Google Discover nature first คือเข้าใจธรรมชาติของการทำ Google Discover ก่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ snippet ที่แบบเราสามารถที่จะตั้งให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยพยายามส่งเนื้อหาคอนเทนต์ของเราไปยัง Google Discovery นะครับ แล้วอย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือ Google Discovery เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Keyword Base ก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของโฆษณาหรือ Keyword นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นั้นๆ คอนเทนต์ที่มันถูก recommend นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ topical map cluster ด้วยนะครับที่จะเข้ากับ user นั้นนะครับ ซึ่ง ในที่นี้น่าสนใจว่าทำยังไงให้คอนเทนต์ของเรามันเป็นคอนเทนต์ที่ถูก recommend ได้นะครับ แล้วถูกแสดงในตัว Google Discover ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้เราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ อันต่อมาที่พูดถึง Google Discovery นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือ Quality Node นะครับ ซึ่ง Quality Node ในที่นี้เนี่ย Koray ให้ความสำคัญกับเรื่องของคอนเทนต์ที่มันจะส่งเข้าตัว Google Discovery นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาพูดถึงว่าในการสร้าง topical map for trending node นะครับเขาพูดถึงว่าในส่วนของ node เนี่ยอย่างเช่น สมมุติมันมี keyword เช่น keyword คำว่า trading เนี่ยมันสามารถที่จะมี trading podcast trading accident trading value นะครับ trading success trading story trading อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาเป็น topical map ได้แล้วมันจะช่วยส่งในการที่แบบการทำ internal link การเขียนแล้วก็ support ต่างๆนะครับสำหรับฝั่งของ Google Discover นะครับก็มันก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมเนาะคอนเซปต์เดิมในการทำ topical map แต่ว่าเพื่อที่จะนำส่งในส่วนของฝั่ง Google Discover ครับ โอเค ทีนี้part ที่ 3 นะครับ Koray ก็พูดถึงว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการทำ outrank กับ keyword ที่มันติดอยู่แล้ว เรายกตัวอย่างจากตัวรูปภาพนี้ จะเห็นว่าในส่วนของ keyword overlap เนี่ยเขาเห็นภาพของในส่วนของ strike money กับ Investopia นะครับ แล้วก็ตัว Strike เนี่ยก็จะเป็นเหมือน subset ที่อยู่ในเว็บไซต์ Investopedia อ่ะก็คือทำ keyword ให้มันอยู่ใน subset ของเว็บไซต์ใหญ่อ่ะพูดง่ายๆนะ ถ้าสมมติผมเป็นเจ้าที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยผมก็ต้องหาว่าเจ้าใหญ่คือเจ้าไหน แล้วเราก็ต้องทำใน part ของ keyword เนี่ยให้มันอันดับแซงนะครับ อย่างตัวเนี้ยกรณีนี้ก็ชัดเจนเลยคือ Koray ก็วางแผนว่ามี keyword ไหนที่มันอยู่ใน subset ของเจ้าใหญ่ แล้วเขาจะทำให้มันแซงมากกว่าเจ้าใหญ่ได้ใน keyword ไหนนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันก็จะมีใน keyword กลุ่มที่เป็น long tail ต่างๆ ไม่ใช่แค่ keyword ตัวสั้นๆ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราชนะด้วย keyword long tail กับเจ้าที่เราเล็งไว้แล้วเจ้าใหญ่เนี่ยจะทำให้ Google รู้ว่าอ๋อในที่นี้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ พอ Google ไปจับในส่วนของ common keyword เนี่ยเขาก็จะรู้แล้ว Google ก็จะให้ความสำคัญกับเว็บไซต์ของเรามากที่กำลังเติบโตมาใหม่นะครับเนี่ยเขาพูดถึงว่า a search engine start testing a new web source for specific เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการที่เราจะวางเป้าไว้แต่แรกว่าเราจะค่อยๆ ไปครอบคลุมในส่วนของเว็บไซต์ใหญ่เจ้าไหน ถ้าเราเป็นเจ้าที่มาทีหลัง ต่อมาก็คือในส่วนของ topical map เนี่ยจะต้องมีการขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ในส่วนของเว็บไซต์หยุดการเติบโตทางด้าน ranking หรือทางด้านการเติบโตด้านการขยาย keyword ไปเนี่ย เมื่อนั้นแหละคือสิ่งที่เป็นปัญหาละที่เราจะต้องคอยมาเช็คอยู่ตลอดว่าทำยังไงให้ keyword ของเราเนี่ยมันถูกขยายแล้วมันถูกค่อยๆ ติดอันดับเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น part basic พื้นฐานนะครับ Create your semantic content network for future possible query change พูดง่ายก็คือพยายามหา keyword อนาคตไว้ keyword อนาคตคืออะไร คือมันอาจจะเป็น keyword ที่ปัจจุบันอาจจะ search volume น้อยหรือต่างๆ หรือเป็นเทรนที่มีโอกาสที่มันจะติดนะครับ ถ้าเป็น keyword ของเราเนี่ยก็จะต้องเป็น keyword ที่เราอาจจะดูแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะมี keyword นี้เพิ่มขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้น keyword อนาคตเนี่ยก็จะเป็น keyword ที่ช่วยให้ เว็บไซต์ของเราเติบโตได้มากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับ Semantic Content Network ในที่นี้ก็คือการเชื่อมกันในเรื่องของเนื้อหาที่คล้ายคลึงกัน ต่อมาคือ keep your momentum high with content update ก็จะกลับมาสู่เมื่อกี้คือพยายามให้ momentum ของการอัปเดตเนื้อหาเนี่ยมันเติบโตอยู่ตลอด Increase your ranking by updating your publication date in structure data อันนี้น่าสนใจเขาบอกว่าเนื้อหาไหนของคุณที่มันดูเก่าเนี่ยสามารถใช้วิธีหนึ่งได้ก็คือการไปอัปเดตวันที่ เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอวะ เออ ก็เพิ่งรู้นะว่า เฮ้ย อัปเดตวันที่บทความเก่าของเราก็ได้ด้วย เออ อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะงั้นพูดง่ายๆก็คือการที่เราก็ต้องพยายามอัปเดตเนื้อหาของเรา หรือบทความที่มันติด keyword แล้วเนี่ยทำในส่วนของการขยาย impression ให้มันสูงมากยิ่งขึ้น ในที่นี้ก็พยายามดูว่ามี keyword ไหนที่เรายังตกหล่น แล้วก็ไม่ได้นำมาใช้นะครับ ข้อสุดท้ายอันนี้อ่านไปก็เอาจริงแอบงงนะ เพราะมีการนำเรื่องของ context of semantic แล้วก็ NLP โอ้โห โอ้แม่เจ้า ศาสตร์ NLP เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเอาจริงผมก็ไม่ได้บรรลุ NLP ขนาดนั้นนะ แต่เอาเพื่อความเข้าใจนะ NLP มันก็search เลยดีกว่า NLP NLP ก็คือ Natural Language Processing นะ ก็คือมันพูดถึงว่าทำเนื้อหาเนี่ยให้มันเป็น NLP คือ Natural Language คือให้มันมีความ smooth เป็นธรรมชาติมากที่สุด อย่างเช่นสมมติเราพูดถึงแมวลายเสือสิ่งที่คนปกติเนี่ยเวลาเขาคิดถึงแมวลายเสือ แล้วเขามีคำถามอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน part ของ NLP นะซึ่งถ้าลงลึกไปอีกเนี่ยผมว่ายาวแน่นอนคลิปนี้ก็สาระค่อนข้างที่จะแบบเยอะอยู่แล้วนะ มาดูในส่วนที่ผมไฮไลท์ไว้แล้วกันว่าน่าสนใจคือพยายามเข้าใจ ranking 2 อย่างนะก็คือ ranking ที่เกิดใหม่กับ ranking ที่ถูก re-ranking ไม่เหมือนกัน มันมีอัตราการเติบโตที่ไม่เหมือนกัน ranking ที่เกิดใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตสูง ranking ที่มันสมมุติมันอยู่อันดับ 20 มานานเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการที่จะ optimize ใหม่นะครับก็คือมันคือการที่เราต้องมาเข้าใจใหม่ว่าเฮ้ยไอการทำให้มัน re-ranking เนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องของ SERP อย่างเช่น สมมุติผมพูดว่าผมเช็คคำว่าราคาปูน อย่างถ้าเรา search คำว่าราคาปูนเสือเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือหน้าที่มันติดอันดับปัจจุบันเนี่ยมันคือเนื้อหาประเภทอะไร อันนี้แหละก็คือในส่วนของ SERP ที่เราก็พอจะต้องรู้แล้วก็มีความรู้ในด้านนี้ด้วยนะครับ เพราะงั้นถึงบอกว่ามันไม่เหมือนกันสำหรับเว็บไซต์ที่เป็น initial กับเว็บไซต์ที่เป็น re-ranking เนี่ยสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เข้าใจในส่วนของ Content Network ว่ามันจะไม่ทำ rank ที่สูงได้โดยตรง ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเว็บไซต์ไหนที่มันไม่ติดอันดับสูงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมาเริ่มกระบวนการ re-ranking ถ้าเป็นวิธีเดิมที่เราได้ยินกันมาบ่อยก็คือเว็บไซต์ไหนอันดับไม่ค่อยติดอัด backlink ไป ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้ยาวไหม บอกไม่ได้ Koray เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในมุมของ Google ได้ค่อนข้างดี เพราะงั้นในมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าการที่เราไปอัด backlink เลย กับการที่เรามา re-ranking ในการตรวจสอบในการตรวจเช็คอย่างวิธีนี้เขาบอกว่าในการที่เราจะใช้ตัว seed source ขึ้นมาด้วยand start appearing over the seed source ก็คืออาจจะดูในส่วนของแหล่งอื่น ๆ ที่มันสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น Koray ก็ค่อนข้างที่จะมีใช้วิธีในการทำ on page ให้มันติดก่อน ถ้า on page ดียังไงก็ติด อันนี้คือคอนเซปต์ของ Koray นะครับ นี่ re-ranking does not happen for a single source, it happen for million of web source based on ranking การอัปเดตของ Google เนี่ย Google จะทำในส่วนของการ re-ranking เนี่ยให้ทีเดียว เพราะงั้นบางครั้งเราต้องอดใจรอนิดนึงว่าเฮ้ยเราทำไปแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ขึ้น สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าอย่าลืมว่าแม้ว่า ranking ของเรามันจะสูงอยู่แล้ว แต่เราต้องไม่ลืมที่จะเพิ่มในส่วนของ quality ให้กับเนื้อหาและคอนเทนต์ของเรา อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งเสียใจกับอันดับที่มันอยู่ปัจจุบัน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือเกมระยะยาว การทำ SEO มันคือเกมระยะยาวครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของมุมการทำ SEO เนี่ยเราก็นึกถึงธุรกิจ ธุรกิจก็คือเกมยาว บางคนอาจจะชอบการกอบโกยไวนะครับ แต่ว่ามุมของการทำ SEO เนี่ยคือการกินยาวๆ นั่นคือเกมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาของตัวเว็บไซต์ SaaS ที่เป็น Case Study ของ Koray นะครับ ถ้าใครชอบวิธีการของ Koray เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ค่อนข้างมาถูกทางมากนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจสำหรับคนที่ทำแม้ว่าวิธีการของ Koray เนี่ยจะดูเป็นทฤษฎีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้จริงๆ เราสามารถจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ อย่างวันนี้ก็มีเว็บไซต์ตัว Stripe ที่เราเอามาให้ดู เพื่อนๆก็ลองเข้าไปแกะซอสข้างในของเว็บไซต์ดูว่าเขาใช้วิธีการยังไงในการเขียนในการทำ internal link ต่างๆ ในการสร้าง topical map ตรงนี้อันนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะตกผลึกในเรื่องของการทำ SEO ในฝั่งของ topical map หรือตัว semantic มากยิ่งขึ้นนะ จากการที่แบบแกะเคสของคนเก่งคนดังนี่แหละ นี่คือวิธีที่ผมว่ามันคือการเรียนรู้ SEO ที่แบบโคตรไวมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปคอนเทนต์ SEO ในเชิง case study แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้มากครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ